ลองนะ
โอเคครับ ดี
ไอ้หน้าตาแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับมันคือปั๊มน้ำจุดละสิบสองบาทข้อต่อจุดละสิบสองบาทใช้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวตัวละสิบสองบาทคูณห้านั่นคือราคาของปั๊มน้ำตัวนี้แล้วทำโคตรง่ายโคตรดีแล้วสูบไปเนี่ยน้ำโคตรแรงเราไปนึกถึงตัวปั๊มปั๊มโยกปั๊มชักที่อยู่บนดอยเคยเห็นไหม
ผมโยกนะ
อ่ะอย่างนั้นเลยแล้วเราก็มาทำนี่ งบเท่าไหร่นะเจม
ไม่เกินร้อยพี่
ไม่เกินร้อย
ใช่ครับ
เอองบไม่เกินร้อยได้เล่นแน่นอนเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันดีกว่าครับปั๊มน้ำแรงดันสูง อี พี ที่แล้วเนี่ยคนสนใจเยอะมากเลยที่เราเอาตัวเขาเรียก check valve วาล์วทิศทางเดียวเนี่ยมาทำเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรที่ดูดน้ำอ่ะเป็นการลักน้ำที่มันออกทางเดียวเราจะเอาตัวท่อ check valve เนี่ยนะครับมาทำเป็นปั๊มน้ำมั่งเคยเห็นไหมที่แบบสูบน้ำบาดาลเจมลองไป search นะเครื่องสูบน้ำบาดาลที่มันที่มันสูบเนี้ยแล้วน้ำจะพ่นออกอีกทางเคยเห็นไหมแบบมือโยก
อ๋อมันโยกแล้วก็พรวดออกมาใช่ไหม
เออเออโยกแล้วก็เอากระป๋องไปลองแล้วก็โยกอย่างเงี้ยเนี่ยหลักการเดียวกันทำคล้ายๆกันครับแล้วก็ตัว พี วี ซี เนี่ยตัวท่อ พี วี ซี เก่าๆหรือท่อเอสลอนเก่าๆที่มันไม่สามารถถอดออกเงี้ยมันติดกาวใช่ไหมไม่ว่าจะเสียไปแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันถอดไม่ออกจริงๆนะมีแอลกอฮอล์สามารถทำให้ออกได้ทินเนอร์นะครับแล้วก็รอบนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินเพราะผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวแกะมันออกจากกันก่อนเพราะมันติดแน่นมากผมทากาวไว้ผมจำได้นะครับ โอเคพอพอพอ ตัวน้ำมันที่เราใช้เนี่ยนะเราจะเทให้มันสุกเพราะรอยเชื่อมรอยที่เราทากาวไว้แค่นิดเดียวพอนะครับเพราะเราจะออกแค่ด้านเดียวอีกด้านเราจะไว้นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะออกกี่ด้านเราก็แช่ไปให้หมดทั้งอันเลยแต่นี้ผมเอาออกแค่ด้านเดียวพอนะครับก็แช่ลงไปเลยครับ อีกอย่างครับที่ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นทินเนอร์เนี่ยตัวทินเนอร์เนี่ยมันจะกัดตัว พี วี ซี ได้ไวฝ่านะครับเราจะรอจนฝ่า พี วี ซี จะนิ่มก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับรู้สึกว่าเคยบอกไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัวเมจิที่หมึกหมดเนี่ยแบบนี้เห็นไหมแบบนี้เขียนไม่ติดแล้วเห็นไหมแบบนี้ประมาณนี้นะครับแบบติดก็ลางๆคือมันหมดแล้วมันใช้งานไม่ได้เราจะถอดฝาหลังเนี่ยนะเราจะถอดฝาหลังด้านนี้นะครับถอดด้านหลังเนี่ยมันจะมีที่เปิดจุกเปิดอยู่เห็นไหมแล้วเราจะดึงออกมาแบบนี้แล้วเราจะดึงใช้ครีมก็ได้หรือใช้อะไรก็ได้จับอย่างนี้นะครับดึงออกแค่นี้นะดึงจุกหลังออกเห็นไหมแบบตัวนี้ดึงออกแล้วเราก็เอาทินเนอร์เนี่ยเติมลงไปเลยเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะ ประมาณนี้ เอาแค่นิดเดียวครับเอาแค่พอเราใช้อะใช้ทินเนอร์นะอย่าใช้อย่างอื่นนะครับเอาละทีนี้ใช้ได้ละถ้าเติมเยอะไปมันจะหยดออกด้านหัวหมดนะนี่แค่นี้ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามันสามารถทำให้กลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนใส่กระดาษให้ดูนะครับเป็นเป็นอะไรดี เป็นไงเจมส์
โอ้ชัดแจ๋วพี่
ฮะ
อุ้ยเขียนกลับหัว
เอาแล้วกูเป็นลอลิงอะ
ถูกถูกพี่
ถูกอ่ะอ๋ออาเจมส์ลองเขียนดิชัดไหม
โอ้ยชัดแจ๋วพี่
แล้วก็ตัวอะไรวะอย่างนี้
รูปดาวเลยวัดดาว
ดาวอะโอ้ยเอ้ย
ดาว โอ้ยชัดแจ๋วพี่
เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ชัดปะ
ชัดแจ๋วพี่
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องสลัดด้วยปกติจะต้องสลัดให้นะแบบน้ำหมึกมันขยับตัวหน่อยใช่ไหมอย่างนี้คือแบบใช้ไปเถอะใช้จนฝ่าเราจะใช้จนฝ่าทินเนอร์เราจะหมดอันนี้ช่วงที่เรารอนะก็เลยมาหาอะไรทำเล่นดูพอดีจำได้ว่าทินไอเมจิในบ้านหมึกมันหมดก็เลยเห็นทินเนอร์เขาก็เลยเออเดี๋ยวช่วงที่รอเราก็มาให้นี่สักหน่อยหนึ่งมาเติมหมึกนะครับจากทีแรกที่เห็นในกล้องเขียนเออจางแล้วเขียนไม่ติดเลย
จางเลยพี่ถ้าไม่เขียน ไม่เขียนไม่ติดเลย
เออนี่นี่ใช้ได้แล้วใช้งานได้จนอีกอีกยาวอ่ะจนฝ่าจะหมดอ่ะจนฝ่าหมึกจะหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดู พี วี ซี ว่ามันใช้ได้ไหมตอนนี้ก็ประมาณสักสิบนาทีละอืมยังแข็งอยู่วะแต่เริ่มนิ่มแล้วเจม
นิ่มนะ
อืมเริ่มนิ่มแล้วตอนนี้น่าจะผ่านไปได้สักสิบนาทีได้แล้วว่าเจม
ใช่พี่
มา ไม่เหนียวแต่ว่ารู้สึกว่าคราบกาวแม่งแบบ
ถ่ายใช่ไหมพี่
เออมันมันเหมือนคราบกาวละลายอะ อืมหลุดเว้ยอืมง่ายเลยเจม
ง่ายดี
อีกข้างไม่ออกอ่ะจับไม่ถนัด ได้ว่าเจมมีคราบหน่อยเดียวแค่ตรงนี้ไปถูๆคราบออกก็ใช้ได้
เพิ่งรู้ไว้เนี่ยไอ้แซมอย่างนี้ได้ <laughs> เพิ่งรู้เลย
ง่ายเลย
ใช่ครับ
จุดแรกนะครับผมจะใช้เป็นข้อลดขนาดแบบนี้นะครับลดจากหนึ่งนิ้วมาเป็นหกหุ่นแล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยสามทางอีกทีเพราะว่าเพราะว่าน้ำเนี่ยมาจอดทางด้านนี้มาจอดทางด้านสามทางนี่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างทำเหมือนเดิมครับเป็นคล้ายๆ check valve ก็คือบอลวาล์วใส่เข้าไปอย่างนี้คือน้ำสามารถขึ้นได้แต่น้ำจะไม่สามารถไหลกลับได้เพราะว่ามันมีลูกแก้วอยู่ข้างในช่วงที่น้ำจะไหลกลับลูกแก้วก็จะไหลลงมาปิดเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราใส่ลูกแก้วเข้าไปปุ๊บเราไม่ต้องการให้ลูกแก้วขึ้นไปสูงแล้วผมเลยจะใช้เป็นเกลียวปล่อยเนี่ยแบบนี้นะครับไขน็อตจี้ไว้นะครับให้มันขึ้นมาไม่สูงมาก ประมาณนี้ เห็นไหมคือล็อกไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับไม่ให้มันแบบไม่ให้มันขึ้นมาสูงถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวไม่มีตัวเนี้ยดักอยู่ลูกแก้วเนี่ยมันจะขึ้นมาสูงมากแล้วเวลาเวลาที่เราดันน้ำกลับเนี่ยน้ำมันจะลูกแก้วจะลงมาปิดเนี่ยไม่ทันเราเลยไม่ให้มันขึ้นสูงมากเกินไปนะครับเจาะเลยเอาประมาณนี้นะครับขอสว่านหน่อยเจม อืม เอาแก้วใส่เข้าไป เห็นไหมน้ำขึ้นได้แต่เวลาน้ำกลับ แต่เวลาน้ำขึ้น เห็นไหม น้ำขึ้นได้แต่น้ำลงไม่ได้พอน้ำจะลงปุ๊บมันก็ลงไม่ได้เราจะใส่เข้าต่อที่ชั้นหนึ่งหมายความว่าตอนนี้น้ำขึ้นได้แล้วแต่น้ำจะลงลงไม่ได้น้ำจะต้องออกทางด้านนี้แทนเห็นไหม มันจะมีคล้ายๆแบบมันจะเหมือนมีเหล็กเนี่ยดักอยู่เฉยๆดักการลูกแก้วไม่ให้ขึ้นมาสูงลูกแก้วจะขึ้นมาได้แค่นิดเดียวแต่จะขึ้นไม่สุดขึ้นมาได้นิดเดียวแต่เวลาลงลงไปอุดทันนะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะเอากาวเนี่ยต่อเข้าไปแบบนี้เลยเป็นสามทางแบบนี้เห็นไหมนี่อย่างนี้เลยทากาวด้วยนะครับไม่ทาเดี๋ยวหลุดอีกมันชอบหลุดอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้แล้วนะแน่นแล้วนะครับแน่นเปล่าไม่รู้แต่ผมว่าแน่น ให้ทุกคนหาท่อขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนเดิมที่มันต่อด้านปลายเนี่ยนะสวมเข้าไปเลยตัวนี้จะเป็นกระบอกสูบน้ำแล้วนะครับด้านนี้น้ำขึ้นได้แต่เวลาลงน้ำจะลงไม่ได้มันก็จะต้องไหลออกทางด้านนี้แทนนะครับน้ำเวลาเราดึงขึ้นตัวนี้เป็นกระบอกสูบน้ำนะเวลาเราดึงขึ้นน้ำมันจะขึ้นตามกระบอกสูบขึ้นมาเราคิดว่าในนี้เป็นลูกสูบนะน้ำจะขึ้นตามมาเวลาที่เราดึงขึ้นแต่เวลาที่เราดันลงเนี่ยลูกบอลมันลงมาปิดน้ำก็จะต้องไหลออกทางนี้แทนบืบลงไปนะครับอธิบายยังไม่เข้าใจทำให้ดูต่อเลยครับตัวนี้เป็นสี่หุ่นนะ เป็นทรงประมาณนี้แล้วเห็นไหมตอนนี้เท่ากับว่าใช้ได้แล้วใช้งานได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาด้านหัวอุด เจมเห็นหัวอุดไหม นี่ เฮ้ยยาพลาดแล้วเจม
เป็นไง
เราลืมใส่ตัวบอลวาล์วอีกตัวหนึ่งตัวที่สองเราจะใช้เป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับลืมพอมันเป็นลูกแก้วขึ้นมาทางนี้น้ำขึ้นได้ใช่ไหมแต่เวลาน้ำจะลงน้ำจะลงก็ลงไม่ได้หมายความว่าตอนที่เราสูบน้ำขึ้นไปน้ำจะขึ้นตามท่อนี้ใช่ไหมแล้วเวลาเราดันกลับปุ๊บน้ำจะลงมาที่ตรงนี้น้ำน้ำจะลงมาที่ตรงนี้ปึ๊บมานี่น้ำตรงนี้มันจะดันกลับเราเลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ลูกแก้วไปอีกลูกหนึ่งลูกแก้วแบบสูงๆแบบนี้ เห็นไหม ลูกแก้วเนี่ยเราจะต้องลูกแก้วในใส่ไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เหมือนจะ ทันไหม อ้าวเลยตอนนี้ไปทั้งปากกาเลย
อ๋อได้
ได้ได้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เจมตอนนี้เท่ากับว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับให้จำลองเหตุการณ์ว่าอ่านี่คือหัวอุดหกหุ่นนะให้จำลองว่าเราเนี่ยใส่หัวอุดหกหุ่นเข้ามาในท่อนี้แล้วถ้าว่าตัวนี้เป็นกระบอกสูบแล้วนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บอีตอนที่เราอัดลงเนี่ยลมมันก็จะอัดเราดันเราดันลงอย่างเงี้ยมันก็จะดันน้ำดันลมเนี่ยขึ้นเอาทางนี้ขึ้นทางนี้ใช่ไหมช่วงเวลาที่เราชักขึ้นน้ำตรงนี้มันจะต้องไหลกลับถูกไหมเราก็เลยใส่ลูกแก้วดักไว้ตรงนี้อีกลูกหนึ่งตัวนี้เห็นไหมตรงที่เป็นคอเปเปอร์เราก็เลยใส่ลูกแก้วดักไว้ตรงนี้อีกหนึ่งลูกพอช่วงที่เราดึงขึ้นปุ๊บน้ำตรงนี้จะต้องไหลกลับมาก็จะมาติดลูกแก้วลูกแก้วก็จะอุดรูไว้ไม่ให้ไปส่วนอีกทางนี้ช่วงที่เราดึงขึ้นใช่ไหมช่วงที่เราดึงขึ้นช่วงที่เราดึงขึ้นเนี่ยน้ำก็จะสามารถขึ้นได้ทางนี้ก็ลูกแก้วลงมาอุดแล้วไปไม่ได้ใช่ไหมเจมงงไหมไม่งงใช่ไหม
ไม่งงพี่เข้าใจอยู่
ก็คือแบบ น้ำมันขึ้นมาทางนี้ปุ๊บเพราะว่าทางนี้มันอุดอยู่
อ่าใช่ครับ
แต่ช่วงเวลาที่เราดันลงสูบลงปุ๊บอีทางนี้มันมันมันก็จะลงมาปิดลูกแก้วเนี่ยจะไหลลงมาปิดปึ๊กอ่าอีละอันเนี้ยมันก็จะไหลขึ้นมาเปิดรูฟางอ่ามันจะหลักการจะประมาณนั้นก็คือแบบทำโคตรง่ายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราใส่ยางต่อแค่นี้ก็เป็นปั๊มโยกแบบแบบทีเด็กอ่าใช่ทำกันแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองเดี๋ยวเราไปทดทดลองการสูบน้ำกันดีกว่าอันนี้คือใช้ได้แล้วนะมีแค่นี้จริงๆเลยไม่มีอะไรมากมายเลยแค่นี้ข้อต่อสามทางหนึ่งอ่าลดขนาดลดขนาดอันนี้ถ้าทำแบบผมนะผมใช้ข้อต่อสามทางนะมี
ดันมาปิดใช่ ง่ายๆใช่
ข้องอหนึ่งนิ้วลดสี่ หนึ่ง หนึ่งนิ้วลดหก หกหุ่นหนึ่งนิ้วลดหก สองแล้วก็หนึ่งนิ้วลดสี่เท่ากับมีหนึ่งนิ้วลดเท่ากับสาม สามทางลดลดสี่หุ่นหนึ่งตัวแล้วก็หนึ่งนิ้วลดหกหุ่นสองตัวนะครับจดนะครับแล้วก็หนึ่งนิ้วลดสี่กับข้องออีกหนึ่งตัวแค่นั้นเองเนี่ยมีแค่นี้ดูดิแล้วจดทันไหมแล้วก็ตรงคอเนี่ยตรงเนี้ยใส่ลูกแก้วเข้าไปนะครับผมเองผมจี้น็อตไว้ห้ามให้ลูกให้ห้ามให้ลูกแก้วมันเลยขึ้นไปเยอะนะเวลาที่น้ำลงมันจะมาปิดรูนี่ไม่ทันผมก็เลยลูกแก้วมันอยู่ตรงคอนี่ใช่ไหมเราก็เลยยิงน็อตไว้ข้างๆเพื่อแบบว่าเวลาเราดึงน้ำขึ้นนะลูกแก้วจะขึ้นมาไม่สูงไงส่วนอีกข้างนี้ก็เหมือนกันครับช่วงเวลาที่เราเราก็เลยยิงน็อตไว้ลูกแก้วมันอยู่ตรงคอด้านล่างนี่ใช่ไหมช่วงเวลาที่เราดึงเอ่อช่วงเวลาที่เราช่วงเวลาที่น้ำขึ้นเนี่ยลูกแก้วจะขึ้นมาไม่สูงเวลาที่เราดันน้ำกัดน้ำจะได้ไหลลงนี้น้อยที่สุดแบบว่าไม่ฟรีทิ้งอะเขามาออกด้านนี้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่ามันใช้ได้ไหมไปครับไปถ้ามันใช้ได้เว้ยเจมอันนี้เราคุยกันสองคนนะ
อ่าโอเคพี่
คือถ้าหลักการมันใช้ได้เว้ยเจม
ครับ
เวลาเราเป่าด้านนี้ลมมันจะต้องออกทางด้านนี้
อ๋อใช่ไหมพี่
อ่าแต่ถ้าเราเป่าด้านนี้ลมจะต้องไม่กลับ
อ๋อ
ไอ้ไม่เห็นไอ้เห็นเป็นโค้งนี้ไหม
อ่าครับ
ถ้าเราเป่าด้านนี้ลมจะต้องวิ่งผ่านออกด้านนี้เลยโดยที่ไม่ไหลออกข้างหลัง
อ๋อออกออกทางโค้งใช่ไหม
ออกทางโค้ง
อ่าโอเคครับ
แล้วถ้าเราเป่าด้านนี้มันจะไม่ย้อนกลับนี่คือใช้ได้ลองดูนะ
อ่าครับ อุ้ย
ใช้ได้อะไรเดี๋ยวนั่นรู้
ใช้ได้พี่
ไม่รั่วเลย
ใช้ได้ไม่รู้เลย
แล้วด้านนี้
อุ้ย
นี่
ตัน
ตันไม่ออกอุด
<laughs> ไม่ออกเลย
เนี่ยแปลว่าน้ำมันไหลกลับลงมาเนี่ยมันก็จะไม่มามันก็จะไม่มาเข้าท่อนี่
เสียงลูกแก้วนี่ดังปุ๊บเลย <laughs> มันรูดไปเลย
มันอุดเลยอะ
ใช่
บึ๊กเข้าไปอยู่ในท่อ
อ่า
แทบจะไม่มีลมรั่วไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาเราสูบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยระบบสมบูรณ์เอาลองด้านนี้บ้างนะ ได้นะได้นะเออแล้วเราแล้วเราลองอุดอุดด้านนี้นะเราลองอุดด้านนี้บ้างนะเพื่อจะให้ลมมันไหลออกด้านนี้ด้านเดียวได้ไม่ได้ลองดูนะ
โอเคครับ ไปเลย
ไม่ไป
แน่นเลย
ใช้ได้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าก่อนที่จะให้คนดูดูกลัวพลาดเหมือนกัน
โอเคครับ
พี่ไม่เคยทำเลยแต่พี่คิดว่าหลักการมันน่าจะประมาณนี้จินตนาการไว้
อ๋อ ใช่ครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เออก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
หลักการของปั๊มน้ำก็จะประมาณนี้พี่พี่ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรไม่เคยทำกันครั้งแรก
ต้องลองครับ
อืมเดี๋ยวทากาวก่อนไอ้พวกอันนี้ไม่ถ้าไม่ทากาวไม่ได้เว้ยแม่งชอบหลุด
ถ้าทากาวไว้นี่แน่นตึกอะพี่
เออ
แน่น
นั่นเอาไม่ออกอ่ะ
ใช่ครับ
ไปที่ฝ่าไปตอนนี้เสร็จแล้วนะเรามาได้ใส่เราได้มาใส่นี่ด้วยสามทางด้านบนเพื่อให้มันดูแบบ
จับง่ายขึ้นเลย
จับง่ายขึ้นแล้วก็การหลุดด้านบนก็คือเอาข้อต่อหกหุ่นเนี้ยสวมเข้าไปเลยมันก็ไม่หลุดเวลาเราดึงสุดมันก็ไม่หลุดด้านบนด้วยเห็นไหม
อ๋อบังคับไปเลยพี่
หลุดนะไม่หลุดติดยังไงก็ติดลงล่างผมก็เอาน็อตจี้ไว้เดี๋ยวจะลองดูดีว่ามันดูดไหมนะครับลองนะ
โอเคครับ โอ้
ว้าว
แรงจัด
ประมาณนี้เลย
อืม
ถ้าอยากจะให้แรงเจม
ทำไงพี่
เปลี่ยนท่อนี่แค่ท่อนิ้วครึ่งนะแต่ที่เขาทำสูบน้ำบาดาลกันนะที่น้ำบาดาลแบบโยกเคยเห็นไหม
อ๋อ อ่าครับเคยเคยครับ
ท่อมันสามนิ้ว
โคตรใหญ่พี่ใช่ครับ
โอ้ท่อสามนิ้วโยกทีละกระป๋องอะ
โอ้จริงครับพี่ปื๊ดเต็มเลย
ปุ๊บปุ๊บสามทีได้กระป๋องหนึ่งหิ้วไปได้เลยโยกอย่างแอดแอดคือลองเปลี่ยนใหม่ลองคิดอย่างลองคิดว่าอย่างนี้นะเจมลองคิดว่าตรงเนี้ยเป็นเป็นเอ่อเป็นเหล็กงัด
อ๋อ นะครับ อ่าโยโย่ใช่ไหม
มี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 น็อตร้อยตรงนี้แล้วใช้เหล็กงัดพอเรางัดลงด้านล่างปลายเหล็กเนี่ยมันจะแหงนขึ้นด้านบน
อ่ามันจะรับใช่ไหม
อ่าก็งัดอย่างนี้งัดอย่างนี้สามทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำลงมาหนึ่งหนึ่งถังอะ
อ๋อเต็มเลย โอ้โห
ก็คิดดูว่ากะลอนกะลอนกะลอนอะไรวะท่อสามนิ้วสี่นิ้วอะท่อใหญ่อะ
โอ้เต็มสูบเลยพี่
โอ้แล้วนี่นี่ดูท่อนิ้ว
ตรงนี้แค่ท่อนิ้วเดียวพี่นะ
ไอ้ดุมพุ
โอ้
โอ้
โห
ย
ขึ้นหลังคาเลย
เดี๋ยว ลองต่อสัญญาเฮ้ยนี่ลองดูนะ
โอเคครับ
อุ้ย
โอ้ย
เปียกกล้องด้วย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไอ้เปียกเนี้ยอันนี้ลองลองลองดูนะอันนี้ว่ามันกันน้ำอยู่ไหมซึมซึมเห็นไหม
ไม่เปลี่ยนครับ โอเค อ่าครับอืม
อยู่นี่แจ๋วว่ะเดี๋ยวลองส่งสัญญาณดูลองส่งสัญญาณดูนะเจม
อ่าครับ
สมมุติว่าบ้านเรานี่แม่งกันดารมากเลย น้ำไม่ถึง
แบบนี้งบกี่บาทพี่ประมาณได้ไหม
โอ้ยแถวบ้านเราอะท่อ พี วี ซี ก็แพงแล้วนะ
อ่าใช่
สิบสองบาท
ใช่
<laughs> ตัวละสิบสองบาทลองคิดไปดิงบถึงร้อยป่าวะไม่น่าถึงว่ะ
อ๋อ ไม่น่าถึง เต็มที่เจ็ดสิบแปดสิบไม่เกินพี่ไม่เกิน
ไม่เกินใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองดิ
อุ้ยมาเลยพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไหลเลยไหลไปแล้วครับ
ไอ้เจมส์ ไอ้ดูนี่ดิ
อืม
ไอ้ดูนี่ดิ
ดูดไหลเฉย
auto เลย
เป็นการลักน้ำแบบ
ทำไมทำไมมัน auto วะ
อัตโนมัติ
อ๋อไอ้นี่ระบบการลักน้ำก็ยังใช้ได้อยู่
อ๋อใช่พี่
<laughs> ทีหลังเราก็ไม่ต้องมานั่งดูดแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช้อย่างนี้ ไหนลองอุดดิเอาแบบว่าไม่ต้องอุดให้อยู่นะเอาแบบว่าพุ่งๆอ่ะเอาแบบว่ามันแบบเออ โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โคตรแรงพี่
เจมส์
เป็นไงพี่
ถ้ามันมีถังพักน้ำมาสมมติว่ามีถังสองร้อยลิตรเนี่ยไอตัวถังเนี้ยเสียบไว้ในถังสองร้อยลิตรเป็นถังพักใช่ไหม
อ๋อ อ่า ครับ
แล้วเราก็อัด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 ด้านนี้ลงไปเรื่อยๆพออัดอัดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดแรงดันในถัง
โอ้โห อ่าครับใช่
ใช่ไหมพอมันเกิดแรงดันในถังปุ๊บเราสามารถฉีดได้ยาวเลย
โอ้
เออ
พี่ก็น่าลองเลยพี่นะ
ก็คือแบบว่าพอมันมีแรงดันในถังปุ๊บใช่ไหมพอมีแรงดันในถังปุ๊บพอแรงอัดมันเพิ่มขึ้นเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะ สามารถเป็นเป็นเครื่องฉีดน้ำอ่ะ
แบบชืดแรงๆใช่ไหม
เออยาวเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นการลักน้ำมันก็ดูดของมันอยู่
อืม
auto ตลอดเวลาเออใช่มันเป็นการลักน้ำยังติดอยู่ไอ้ลองอุดดิอุดดิโคตรแรง
เฮ้ยได้ไอเดียใหม่พี่ โอ้
โอ้
ย
ยมือกระเด็นเลยวะ
ใช่พี่
โอ้ย
โคตรแรง
ถ้าอย่างนี้นะ ทำไงดีวะทีนี้เราก็อยากมีถังพักน้ำดิเอาไว้ลองอะ
อืมต้องลองอะพี่
เออ โอ้ยอย่างนี้แม่งโคตรพุ่งเลยผมเดี๋ยว อี พี หน้านะอาจจะลองเป็นแบบว่า เป็นแบบว่า
ว้ายหนูกระ ใจตื้อ
เต็มหน้าไปเลย
อาจารย์เลยนะตายเลยเออ
เต็มหน้าไปแล้วแรงจัด
โคตรแรง ไอเราก็นึกว่าจะแบบว่าวางสนุกอะไรอย่างเงี้ยไอแบบว่าไอเราก็แบบว่าจะหันมาอะไร
อ๋อ หรือว่าดาวเขาพี่ดีที่หาเลยแบบฉีกเข้าปืนพี่ดีเลย
มันเอาฮาคนเดียวไง
อ๋อหาคนเดียว
เอาฮาคนเดียวนั่นแหละไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่สูบแล้วไม่หาแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าถ้าเราจะทำเราจะลองอัดเข้าถังนี้ฝ่าไว้เจม
อืมใช่พี่
เข้าถังสองร้อยลิตรแล้วเราก็มาสนุกสนุก
ชอบชอบใช่
สนุกสนุก อี พี หน้าทำแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะเอาถังเนี้ยมาอุดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้น้ำหรอกเสียงมันดังนี่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเราจะเอาถังสองร้อยลิตรเนี่ยเอาเอาสายยางเนี่ยนะมาต่อเข้าถังสองร้อยลิตรแล้วก็อัดอัดอัดเติมน้ำเข้าไปเยอะๆให้ในถังเนี่ยมันมีแรงดันพอมันมีแรงดันปุ๊บมันก็จะสามารถมาทำเป็นเครื่องฉีดน้ำฉีดรถล้างรถได้เลยโดยอัดน้ำแค่ครั้งเดียวน้ำไม่หมดถังเราก็ไม่เลิกฉีดมันก็พุ่ง
อืม อ๋อ
อยู่เงี้ย
อ๋อเฉียบเลยพี่อย่างงี้นะ
สุดยอด อี พี หน้าเจอกันครับ
โอเคครับ
งบกี่บาทวะเนี่ย
นี่ก็น่าจะได้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย สงกรานต์ไง
โอ้ยสงกรานต์
ไอ้ลองสูบดูอ่ะอยากได้ลองสูบดู
เออถ้าทำสองร้อยลิตรก็แบบนี้นะพี่เนี่ยแบบฉลองสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยพี่นะ
อ๋อ
เนอะพี่นะ
สงกรานต์ก็แบบฉีดเรื่อยเลย
เออใช่พี่
ไอ้คนสูบก็สูบไปสูบตายเลยทั้งวันเลย
คนเล่นก็มันเลย
ไอ้คนเล่นก็มันไปเลยนี่กำลังสนุกอยู่กำลังมันอยู่ ข้างนอก
เฉียบเลยเนี่ย
ข้างนอก
หนอ
น้ำพุ่งทีมือสะบัด
มันขึ้นอยู่กับแรงปั๊มเราเลยนะพี่แต่ก็แรงจัด
แรง แรงดันของปั๊มถ้าจะให้ดีไว้เจม
นี่ครับ
ไอแรงปั๊มของเราอะมันต้องเป็นบอกกระบอกสูบต้องใหญ่แล้วมารีดเข้าเป็นสี่หุ่นเล็กๆไอรูน้ำน้ำออกเป็นรูเล็กรูโอ้ยแรงอัดจะมหาศาลเลย
อ๋อ เป็นเป็นเล็กใช่ไหมพี่ อ๋อ ใช่พี่
เออไอนี่คือแบบรูนิ้วแล้วมาออกนิ้วอย่างเงี้ย
อ๋อมันหนึ่งต่อหนึ่งเลยพี่
ใช่
แต่นี่ก็แรงนะพี่นะ
เออเออ เป็นไง
สะบัดเลย
โอ้ยไอเจม
โอ้ยแรงนะ
ไอเจมเอ็ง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 ลองมาอุดดูเอ็งจะรู้
ไม่ได้พี่
เอ็งจะรู้ว่ามัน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 ดัน
แรง
มันดันมือเหมือนแบบมันดันมากมันดันมือมากอ่ะ
แรงเลยใช่ไหม
เออเอ็งลองเอ็งลอง
โอ้ย เสียงกระปั๊มน้ำอ่ะ ปี๊ดเลยนะทีแล้ว โอ้โห
เอวถ่ายไม่ทัน
แค่ดอกเดียวเนี่ยพี่
ฮะ
ตบ โคตรแรงอ่ะ อุ้ยมันมันเขาปั๊มน้ำเหรอพี่
ฮะ
ไม่เขาปั๊มน้ำเหรอพี่
ผู้หญิงนี้ถ้าเป็นท่อใหญ่อ่ะเอ็งเอ้ย
ใช่พี่
สุดเลยอ่ะ
เฟี้ยวเลยอย่างงี้พี่
ของจริงว่ะ
รอบหน้าพี่ทำให้ใหญ่นะแบบโมเต็มที่เลยนะ
เออเนี่ยเอาไปเล่นสงกรานต์ได้เนี่ยเฮ้ยแจกในคลิปไหม
ใช่ ได้นะพี่
เออครับเราจะเดี๋ยวเราแจกยังไงดีวะ
แจกได้ เอาคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆใช่พี่
กดไลค์ก็แชร์เยอะ แล้วไปสุ่มไงสุ่มยอดไลค์ใช่ไหม
ใช่พี่เดี๋ยวสุ่มให้
เออใคร เออโอเค
พวกพวกกดสองรอบอีก
สองรอบไม่ได้
หมดเลย ไม่ขึ้นเลย
พวกกดสองรอบเลย
เออเฮ้ยเจ๋งวะ
เฉียบเลยนี่เฉียบพี่
โอ้ส่งสวยด้วย
โอเค
โอ
เฉียบเลย
เค